ตำนานรักเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว เรื่องราวของหญิงชายคู่หนึ่งที่ใช้ผ้าขาวม้าผูกติดกัน แล้วกระโดดน้ำตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ ที่สะพานสารสินจังหวัดภูเก็ต จนกลายมาเป็นตำนานความรักที่เป็นอมตะ ตำนานสะพานรักสารสิน
อิ๋ว ถึงพี่จะเป็นเพียงคนขับรถสองแถวรับจ้าง แต่อาชีพของพี่ก็เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์นะ ทำไมพ่อของอิ๋วต้องรังเกียจพี่ด้วย
พี่จ๋า ความฝันของพ่อกับความฝันของเรา มันคนละเส้นทาง อิ๋วรักพี่ อิ๋วสงสารพี่
อิ๋วยอดรักของพี่ พี่ตัดสินใจแล้ว พี่ขอเลือกความตาย มันคงจะดีกว่าต้องอยู่อย่างทรมานและเจ็บปวด พี่จะเดินทางไปรออิ๋วอยู่บนวิมานแห่งสวรรค์
ไม่นะ อิ๋วจะไม่ให้พี่ไปคนเดียว วิมานบนสวรรค์ต้องมีเราสองคนเดินไปด้วยกัน
สะพานสารสินแห่งนี้ จะเป็นสะพานที่ทอดยาวถึงวิมานบนสวรรค์ ผ้าขาวม้าผืนนี้ จะห่อหุ้มร่างของเราให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อไปให้ถึงวิมานร่วมกัน
พ่อจ๋า แม่จ๋า อิ๋วต้องกราบขอโทษ ที่อิ๋วไม่ได้อยู่รับใช้พ่อกับแม่ อิ๋วรักพ่อกับแม่มาก แต่ พี่ เอาผ้าขาวม้ามามัดหลอมเราให้เป็นหนึ่งเดียว ให้เป็นเกลียวรัก สะพานสารสินแห่งนี้ จะเป็นตำนานรักของเรา ตลอดไปไม่รู้จบสิ้น
พี่เป็นโชเฟอร์ขับสองแถ ใครๆก็รู้
แต่น้องเป็นครูแม่พิมพ์ของชาติไม่อาจผูกพัน
รักจริงใจเล่น ขนาดได้เป็นของกันและกัน
รักที่เคยหมายมั่น กลับถูกกีดกัน ให้หมดความหมาย
เลย อาณาเขตที่เรารักกัน พ่อเอ๋ยสะพานสารสินเป็นที่ตาย
ลูกทั้งสองขออธิษฐานต่อแม่คงคา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เราจะขออยู่ร่วมกัน ทุกชาติ ทุกภพ
ขอจงอย่าให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด มาพรากเราจากกันได้
ดูสงสารพี่
น้ำตา
ตาโน
มาตายสองเรากันเล่นไว้
โดน
ชอบใส่กระเทียมมีข้าว ออกจากผ้าเสื้อผ้าหลุดเลย